วันจันทร์ครับ ไปเฮ็ดงาน เด็กน้อยปิดเทอมแล้วก็ไคแน่ครับ รถบ่ค่อยหลายปานใด ครูก็บ่ได้ไปโรงเรียน นักเรียนก็หยุด สอบแล้ว ปิดเทอมแล้ว เป็นข้าราชการก็ดีจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฮาเจ้าข่อยนี่ติพี่น้องเอ้ย วันหยุดก็ส่ำบ่ได้หยุดนั่นละ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแน่ ตื่นเช้ามาวันจันทร์ ฟ้าวคุกลุกคุรวยไปเฮ็ดงาน ก็สู้ๆ กันไปอะเนาะพี่น้อง บ่คือข้าราชการเนาะ บ่เฮ็ดงานก็มีเงินเดือน ผู้เฮาเจ้าข่อยนี่ติ เห็นข่าวข่าวหนึ่งว่าซั่นว่ามื้อเช้าแหม อันว่าไม่ต้องจดทะเบียนสมรสก็ติอยู่กินแบบสามีภรรยา เอ้า มันคือสิเป็นจั่งซั่นเหรอพี่น้อง แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนี่หยังก็ นักฟุตบอลติ บ่เคยเฮ็ดงานให้กรมตำรวจจักเทื่อ ได้เป็นฮอดสารวัตรแล้วพี่น้อง <laughs> แปลกเนาะประเทศไทย ออกถนนหลักแล้วพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย มีหลายพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์เหตุงานนี่ วันที่ 16 นี่ก็ขอจักใบหน่อยเด้อ รางวัลที่ 1 เนาะ คือจั่งสิส่วงวาบอยู่ผมว่าพี่น้องเอ้ย คือจั่งสิส่วงวาบ ผมก็ซื้อบ่เคยขาดจักเทื่อได้ล่ะพี่น้อง เทื่อละใบ เทื่อละใบ หาโชคมาวาสนาเขาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ได้ มันเป็นความฝันเล็กๆ น้อยๆ ของคนจนน่ะ มันก็หวังแน่นล่ะ เฮ็ดเรื่องแบบนี้มันก็ต้องหวังกันจักหน่อยหนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าบ่หวังซะเลย <laughs> ขายข้าวหลาม สู้ๆ ครับพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกันครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ